เจ้าหน้าที่ทหารชุดเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 สกัดจับ 4 ชาวจีน ลักลอบข้ามแดนพบติดโควิดจำนวน 2 คนค่ะ
พันเอกประสานหินประเสริฐผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 ได้รับรายงานว่ามีชาวจีนมาจากบ่อนคาสิโนฝั่งประเทศเมียนมาข้ามเข้ามาในฝั่งไทยโดยนั่งรถยนต์เข้าไปในจังหวัดชั้นใน จึงสั่งการให้ร้อยเอกศาสวัฒน์สัตยพงศ์ผู้บังคับกองร้อยอาวุธหนักชุดเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 เฝ้าระวังบริเวณจุดตรวจความมั่นคงบ้านห้วยหินฝนถนนสายแม่สอดถึงตากหมู่ที่ 6 ตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากต่อมาพบรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุสีบรอนซ์เทาหมายเลขทะเบียน 2 ขอไข่ จอจาน 7206 กทม ขับผ่านมาจึงขอตรวจพบบุคคลคล้ายคนต่างชาติจึงได้ขอตรวจสอบเอกสารประจำตัวซึ่งบุคคลดังกล่าวได้แสดงหนังสือเดินทางประเทศจีนโดยทั้งหมดพบว่าถูกต้องและต้องสงสัยว่าจะแอบลักลอบข้ามฝั่งจำนวน 4 คนแบ่งเป็นชาย 3 คนหญิง 1 คนเจ้าหน้าที่ได้ดูข้อมูลในการเช็คอินพบว่าข้อมูลการเช็คอินขึ้นอยู่ที่ฝั่งประเทศเมียนมาบริเวณสกายเรย์คอมพิวเตอร์เซ็นเตอร์โดยชาวจีนทั้ง 4 คนไม่สามารถให้ข้อมูลพำนักอาศัยในประเทศไทยย้อนหลัง 14 วันได้และทางเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาเป็นบุคคลฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดตากเรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จังหวัดตากและมีพฤติการอันสงสัยว่าลักลอบข้ามแดนอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ทหารจึงนำตัวชาวจีนทั้ง 4 คนส่งให้โรงพยาบาลแม่สอดเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดผลการตรวจออกมาพบว่ามีชาวจีนคือหญิง 1 คนชาย 1 คนติดเชื้อโควิดจึงส่งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอด